สวยว้าวทั้ง สาม สีเลยค่ะ ชอบสีไหนรีบแคปรูปสั่งจองนะคะ ไปดูกันในคลิปเลยค่ะ เสื้อที่ตอบโจทย์ปัญหาคนที่มีพุงหมาน้อยมาแล้วค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นเสื้อรุ่นน่ารักมากๆ เป็นผ้าชีฟองพลิ้วๆเบาสบาย ลายดอกเหมาะกับช่วงซัมเมอร์นี้เลย รุ่นนี้นะคะที่พี่ชอบมากเพราะว่าเขาเนี่ยความยาวปิดช่วงหน้าท้องได้ดีมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็คือด้านหลังนะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะมีด้วยกันถึง สาม สีเลย สีที่ใส่สีแรกนะคะ คือสีเขียวหวานละมุนสุดๆค่ะ สีดำดอกม่วงนะคะ ก็สวยๆพลิ้วๆแบบนี้เลยค่ะ คุณสมบัติเด่นของผ้าชีฟองนะคะ ก็คือเรื่องความพลิ้วนี่แหละค่ะพี่ๆค่ะ โดยเฉพาะถ้าเกิดใส่ไปที่ลมปลิวๆนะคะ ชุดก็สลวยสวยเก๋แบบนี้เลย เสื้อรุ่นนี้นะคะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า ไซส์เลยค่ะ ตั้งแต่ไซส์รอบอก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และ สี่สิบหก นะคะ พี่ๆสาวอวบที่ตามหาชุดใส่ยากมาที่นี่ตอบโจทย์สุดๆเลยเพราะมีไซส์ให้เลือกเยอะมากค่ะ โปรโมชั่นพิเศษดีๆนะคะ หนึ่งตัว สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าซื้อเป็นคู่นะเหลือเพียง แปดร้อยห้าสิบ สามารถค้าแบบในราคาโปรโมชั่นเดียวกันได้นะคะหรือเกิดท่านไหนชอบ สอง สีในรุ่นเดียวกันก็ซื้อคู่ไปเลยคุ้มสุดๆค่ะ ท่านไหนชอบสีไหนนะทักมาทาง inbox แอดมินได้เลยนะคะ